วันนี้มารีวิว Msx นะครับ เป็นทรงทรงล้อเดิมครับ รอบๆคันประมาณนี้ รีวิวชุดบนไม่มีอะไรมากครับ มีแฮนด์ทรงกลาง มือเบรก มือเบรกมือคลัตช์เป็นของเดิม ข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็เป็น เอ บี เอส ครับ จานเดิม ล้อทำสี น่าจะน้ำเงินแก้วนะครับ ประมาณนี้ ยางใช้ ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบสิบสอง ชุดสีนี่เป็นฟ้าแก้วครับ แต่มีมุกหน่อย เขาเรียกมุกหรืออะไรเนี่ย ประมาณนี้ เป็นเกล็ดๆ มีอะไรอีก มาดูท่อได้ ท่อนี่เป็นท่อสูตร ของอ้วนออกเงินครับ คอน่าจะสามสอง ออกสามห้าแล้วออกสามแปดแล้วออกสองนิ้วครับ ปั๊มหลังเป็นปั๊มเดิมครับ อืม นี่สเตอร์ใช้เป็นสิบห้าสามสิบสองครับ อีกตั้งไว้ยังไม่ไล่ใหม่ครับ ประมาณนี้ครับ น่าไม่มีแล้วนะ ดูสเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่อง เป็นลูกหกสิบสามชักห้าครับ ก้าน จี ที โอ วาล์วสามสิบ สามสิบ ยี่สิบแปด ลิ้น ลิ้นเป็นลิ้น ซี บี ครับ ซี บี ปากสามสอง เฮ้ย ปากหน้ามาสามสี่ครับ ใบสามสอง แต่มันเป็นตัว เป็นตัวใส่แมป แมปเดิมได้ครับ ประมาณนี้ อ๋อ นี่ข้อเหวี่ยงนี่เป็นข้อเหวี่ยง ก้าน จี ที โอ น่าจะถ่วงมาด้วยนะครับ ไดนี่เป็นไดเดอร์โม แบต แบตเป็น ห้าแอมป์ของเดิมเนี่ยครับ โรงงาน สตาร์ทกระชากไหวอยู่ครับ แต่ต้อง ใส่เกียร์ ถอยหลังเอา เอาสตาร์ทครับ ทีเดียวติด เออ น้ำมัน น้ำมัน อี แปด เป็น อี แปดห้า ครับ หัวฉีดจะเป็นสิบรู สิบรูเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เขาไม่ได้บอกมา มีอะไรแคม แคมแต่ง สปริงวาล์ว แล้วก็ มีอะไรอีกนะ อืม คลัตช์นี่เป็น คลัตช์เดิมครับ แต่ใส่สปริง สปริงหกตัว สปริง ซี อาร์ จี หกตัว เอาอยู่ครับ เอาอยู่ แต่ลื่นนิดนึง พอไว้ได้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปเสียงไว้ ท้ายคลิปครับ ทรงก็ประมาณนี้ครับ เดิมๆ ทรงเดิมครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ